ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในโซนแบริ่งที่เป็นตึกสูงโดดเด่นที่สุด ส่วนกลางเยอะสุดๆ
และอยากชาร์จชีวิตให้เต็มที่ต้องที่นี่เลย Niche Mono สุขุมวิทแบริ่งค่ะ
โอ้โห ลมเย็นดีจริงๆเลย นี่หรือคือแบริ่ง
อ้าวเหรอคะ นิชานึกว่าพัทยากลาง เมื่อกี้นิชานั่งรถมาหลับตลอดทางเลยละค่ะ
ใช่ไหมทำเลแบริ่งนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นทำเลแจ้งเกิดนักลงทุนอย่างผมเลยนะ เพราะคอนโดในโซนนี้เนี่ยมีราคาที่จับต้องได้ง่ายครับ ไม่แพงมาก แถมยังอยู่ในโซนสุขุมวิทที่ใครก็ตามที่ทำงานในย่านนี้ หรือนักลงทุนเนี่ยที่ต้องการหาคอนโดใหม่ในโซนสุขุมวิทแบริ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมาดูที่นี่ครับ นิชโมโนสุขุมวิทแบริ่ง
ที่นี่เขาเป็นคอนโดตึกสูงนะคะคุณผู้ชม ติดถนนใหญ่โดดเด่นสะดุดตากว่าใครในย่านนี้เลย ด้วยความสูงถึง สามสิบสี่ ชั้น แถมยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส Bearing แบบเดินสบายๆ แค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น โดยโครงการเนี่ยจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดเกือบ ห้า ไร่ มี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ยูนิต พร้อมช็อปร้านค้าอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านกาแฟอย่าง Tom and Tom ด้วยนะคะ
โครงการเขาพัฒนาจากแนวคิด Life Charger ให้ความลงตัวของพื้นที่ชาร์จชีวิตคนเมืองในยุคดิจิทัล อยู่ที่นี่นะครับ รับรองให้คุณชาร์จชีวิตได้ทุกวัน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไหนมาไหนไกล จะออกเมืองเข้าเมืองก็ปรูดปาร์ตรวดเดียวเท่านั้นครับ
พร้อมส่วนกลางที่อัดแน่นจัดเต็ม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ อย่าง Active Zone และที่เราอยู่ตรงนี้คือชั้น แปด นะคะ มีสระว่ายน้ำยาวกว่า แปดสิบแปด เมตรเลย ยาวมากเวอร์ มีที่นั่งริมสระพร้อมสระเด็ก ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้อย่างเต็มที่ไปเลยละค่ะ
สระว่ายน้ำว่าใหญ่แล้วนะครับ ด้านนี้ฟิตเนสอลังการไม่แพ้กันเลย อุปกรณ์เพียบและครบครันสุดๆ บนพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มีทั้งพื้นที่ boxing zone เป็นห้องต่อยมวยนะครับ ให้คุณปลดปล่อยพลังความ active ในตัวคุณ แถมยังมีห้องโยคะ มีห้อง game room แล้วก็นี่ด้านนี้มีห้อง stream ด้วย
และเมื่อกี้นะคะที่เราเดินผ่านมาที่ชั้นหนึ่ง ก็จะมีช็อปร้านค้าอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน และรอบตัวอาคารก็มี jogging track พร้อม passive zone ให้คุณเนี่ยได้ผ่อนคลายสูดโอโซนกันได้เต็มปอด ไปกับสวนขนาดใหญ่สไตล์ญี่ปุ่นสุดร่มรื่น และเข้ามาในตัวอาคารนะคะ เราก็จะเจอโถงล็อบบี้ขนาดใหญ่ โอโถง grand สุดๆไปเลยล่ะค่ะ
มาต่อที่ชั้น สามสิบสี่ กันเลยครับ โอ้โห นู่นคุณดูวิวซะก่อน
ว้าวสวยแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะคะเนี่ย
ทั้งโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา บางกระเจ้า cityscape นะครับ อลังการสุดๆไปเลย และชั้นนี้นะครับจะมีส่วนกลางทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor ด้วย อย่างโซน indoor นะครับก็จะมีพื้นที่ co-working space พร้อมฟรี Wi-Fi และมี Panoramic Sky Lounge ให้คุณสัมผัสวิวเมืองเต็มตากว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศากันไปเลย
และยังมี Sky Relaxing Zone Sky Garden Sky Meeting Room มองเห็นวิวเมืองสวยๆ และโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้เต็มตาเลยนะคะ
โอ้โห ส่วนกลางสวยไม่ไหว
สวยเกินปุยมุ้ย
ว่าแล้วไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่า
ขอดูได้เปล่า
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ ห้องตัวอย่างแรกที่เราจะพามาชมในวันนี้จะเป็นห้องแบบ one bedroom นะคะ ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยจะได้เป็น feel แบบหน้ากว้างนะคะพี่ปูน และห้องนี้ยังให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้ามาถึง สองจุดเจ็ด เมตรทีเดียวเลยล่ะค่ะ
โอ้โห มิน่าล่ะเข้ามาแล้วทำไมห้องดูใหญ่ดูโปร่งโล่งมากๆเลยนะครับ แถมยังมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนชัดเจนมากด้วย ทั้งโซนครัว living ห้องนอนห้องน้ำ แยกขาดจากกันชัดเจนเลยครับ
เรามาเริ่มดูที่โซนแรกกันก่อนเลยนะคะ พอเราเข้ามาในห้องเนี่ยก็จะพบกับโซนครัวก่อนเลย โดยครัวที่นี่จะเป็นครัวปิดนะคะ ทางโครงการเนี่ยมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้เราครบ พร้อมให้เราเนี่ยได้ทำอาหารกันได้เลยล่ะค่ะ และยิ่งด้วยคอนเซปต์ made from her คิดละเอียดกว่าก็อยู่สบายกว่านะคะอ๋อเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเขามีเพดานสูงมากๆ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องเก็บของนะคะ เพราะเขามี smart kitchen ให้เราแบบนี้ นี่เลยสาวๆตัวเล็กๆแบบนี้ชาก็สามารถเก็บได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ หรือถ้าหากใครอยากจะทำกับข้าวไป ดูรายการทำอาหารไป วาง iPad หรือว่าวางมือถือไว้ตรงนี้เนี่ยสะดวกสุดๆ หรือจะดูรายการพ่อบ้านบ้าคอนโดก็ยังได้
เยี่ยมที่สุด
อ้ายมาจากไหนคะเนี่ย
<laughs> หลบอยู่นี้ตั้งนานเนี่ยมุมนี้คือมุม laundry ของเรานั่นเองนะ วางเครื่องซักผ้ามุมนี้ก็ได้นะครับ โครงการเตรียมช่องวางเครื่องซักผ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ฝาหน้าเลยกำลังดีครับผม และที่สำคัญสาวๆ ต้องกรี๊ดแตกแน่นอนเอ้ยอย่าเพิ่งกรี๊ดยังไม่ได้บอก
ปล่อยได้
<laughs> ถ้าต้องการเก็บของเยอะๆ เก็บรองเท้าอ่ะนิชาดูรองเท้าหลายคู่ใช่ไหมเก็บตรงไหนดี ตรงไหนล่ะ
ไหนอะคะไหนอะคะ
จะซ่อนตรงไหนล่ะ
ไหนอะคะมีเหรอคะ
นี่ กรี๊ดเลยครับกรี๊ดดังๆ
เสียงหมดแล้วค่ะ
<laughs> ตรงนี้นะครับเป็นที่เก็บรองเท้านะครับโอ้โหสวยงามอลังการมาก แล้วก็ซ่อนเนียนกริบเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของห้องสวยงามเลยนะครับ
เรามาต่อที่โซน living กันเลยนะคะ เห็นแล้วน่าอยู่สุดๆ เฟอร์เขาก็จัดมาให้แบบแน่นๆ อย่างโซฟา ตู้วางทีวี โต๊ะรับประทานอาหาร ทางโครงการเนี่ยก็จัดเตรียมมาให้เราครบ ซื้อแล้วนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
แถมทุกอย่างนี้นะครับถูกเซตมาโดยคอนเซปต์ GeoFit จากญี่ปุ่น แล้วก็ Made from Her จากเสนาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นความสะดวกในการใช้งานระยะดูทีวีที่เหลือเฟือ นั่งพิงโซฟาก็นั่งแบบสบายๆเลย ที่เก็บของแบบหลบซ่อนสายตาในโซฟานี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ
อยู่อยู่ตรงไหนอะคะ
นี่เลยลิ้นชักใต้โซฟาตรงนี้แถมที่เท้าแขนฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับ
โอ้โห
ก็เปิดได้ด้วยอ่ะเปิดสิครับ นี่เลยเปิดออกมาเก็บรีโมทนิตยสาร iPad ต่างๆ ได้ เก็บของจุกจิกได้เป็นระเบียบเลยนะครับ และพื้นที่โซน living นี้ยังติดกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดออกไปเป็นโซนระเบียง ให้เราออกไปรับลมชมวิวได้เต็มสายตาเลย โอ้โห นี่ดูวิวซะก่อน สวยงามอลังการมากจริงๆ โปร่งโล่งแบบไม่มีอะไรมากั้น
และพื้นที่ติดกันทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ห้องนี้เนี่ยเขามีขนาดที่กว้างมากๆ ทางโครงการเขาจัดเตียง หก ฟุตมาให้เลยล่ะค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือให้เราเนี่ยได้สามารถเดินรอบเตียงได้อีกด้วยนะคะ Built-in โต๊ะเครื่องแป้ง built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้า ทางโครงการก็จัดมาให้ครบ
จบในที่เดียวไปเลย แถมตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ อารมณ์เนี่ยมุมนี้นะ เหมือน walk in closet เลยนะเนี่ย ด้านข้างพื้นที่ติดกันก็จะเป็นห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า rain shower แถมด้วยกระจกบานกั้นอาบน้ำ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ โครงการจัดมาให้ครบเซตเลย และโดยภาพรวมนะครับ ห้องนี้เนี่ยดูโปร่งโล่งมากๆ เพราะด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้แสงธรรมชาติสาดส่องกระจายได้ทั่วห้อง ห้องดูน่าอยู่อบอุ่นที่สุดเลยครับ ห้องตัวอย่างถัดมานะครับเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็น one bedroom อีกหนึ่งรูปแบบที่มีความลงตัวของฟังก์ชันมากเลย
และห้องนี้ก็ถูกแบ่งกั้นเป็น สี่ โซนชัดเจนนะคะ แต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้น ห้องนอนกับโซน living เนี่ยจะถูกแบ่งกั้นด้วยประตูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่ทำให้ห้องเนี่ยดูทึบตันนะคะ เพราะผนังฝั่งหนึ่งด้านนี้เป็นกระจกค่ะทำให้แสงจากธรรมชาติในสาดส่องเข้ามาได้ทั่วห้องเลยนะคะ
ดีไซน์ดีเยี่ยมเลยนะครับ ห้องดูโปร่งโล่งน่าอยู่มาก แต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็แค่ติดม่านกั้นแค่นั้นเองนะ และภายในห้องนอนนะครับเฟอร์นิเจอร์มาแน่นจัดเต็มเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นเตียง built-in ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ ตู้อเนกประสงค์ โครงการจัดมาให้แน่นๆ เช่นเคยครับ และในห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ฟังก์ชันครบเช่นเคย สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า rain shower จากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งก็มีมาให้ ครบจริงอะไรจริงเลยนะเนี่ย
แล้วมาต่อที่ห้องครัวกันเลยนะคะนิชาเชื่อว่าต้องถูกใจสายรักการทำอาหารแน่นอน เพราะว่าอุปกรณ์ในครัวเนี่ยทางโครงการจัดเตรียมมาให้ครบพร้อมให้เราเนี่ยได้ทำอาหารอบอุ่นหุงต้มนึ่งอ้าและที่สำคัญมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะครัวของห้องนี้เราจะได้เป็นครัวปิดติดระเบียงนั่นเองค่ะ
และด้านหน้าห้องนี้นะครับก็เป็นโซน living นั่นเอง มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะ ใช้ชีวิต หนึ่งถึงสอง คนได้แบบสบายๆเลยครับ แถมเฟอร์ก็จัดเต็มด้วย ทั้งโซฟา ตู้วางทีวี built-in ตู้อเนกประสงค์เก็บรองเท้าเก็บของได้เพียบ หน้าบานเป็นกระจกด้วยเห็นไหมส่องเช็คความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกจากห้องได้เลยนะ แล้วก็มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารสองที่นั่ง ครบและคุ้มกว่านี้บอกได้เลยว่าย่านนี้ไม่มีอีกแล้วครับ แถมราคาเริ่มต้นแค่ สอง ล้านกลางๆเท่านั้น
แต่อยากจะบอกค่ะเมื่อกี้ที่นิชามาจองเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยไวมากเวอร์ นิชโมโนสุขุมวิทแบริ่งที่นี่เป็นคอนโดที่ให้คุณชาร์จชีวิตได้เต็มเปี่ยม และมาพร้อมกับความสะดวกสบายในการเดินทาง ใกล้ บี ที เอส แบริ่งแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตร จากตรงนี้นะครับ เพียงหนึ่งสถานีถึงสำโรงอินเตอร์เชนจ์เปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ ปีหน้าได้ใช้กันแน่นอนครับ และนั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับหนึ่งสถานีก็ถึงบางนาแล้วครับ เราจะเจอไบเทคแล้วก็ห้างใหม่ใหญ่อลังการที่กำลังก่อสร้างอยู่อย่างแบงคอกมอลล์ด้วย
ทำเลนี้จะใช้รถก็สะดวกมากเลยนะคะ ใกล้จุดขึ้นลงทางพิเศษฉลองรัช เฉลิมมหานคร และบุรพาวิถี ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา หรือจะนั่งรถไฟฟ้าไปแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็ถึงเอกมัย ทองหล่อพร้อมพงษ์ไปเดินเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียกันได้แบบชิลๆเลยล่ะค่ะ
ทำเลนี้ถือเป็นทำเลที่มีความครบเครื่องทุกสิ่งอย่างจริงๆเลยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลย แค่ใต้โครงการเรานี้ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วด้วย แถมโดยรอบนี้ก็ยังมีสถาบันการศึกษา และสถานพยาบาลชั้นนำหลายแห่งด้วยนะครับ
ส่วนกลางก็มาแบบอลังการสุดๆ ห้องพักก็มี layout และฟังก์ชันที่ดีงาม เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะคะ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานจริงได้ทุกส่วน ด้วยคอนเซปต์ Geo Fit แนวคิดแบบญี่ปุ่น ที่เน้นการออกแบบโดยตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัยในไลฟ์สไตล์ไทย ผสมผสานคอนเซปต์ Made from her คิดละเอียดกว่า ก็อยู่สบายกว่า จากเสนาทำให้ห้องเนี่ยน่าอยู่สุดๆ กว่าใครเลยล่ะค่ะ
ที่นี่เขาเป็นคอนโดพร้อมอยู่แล้วนะครับ และเป็นคอนโดที่เดียวในย่านแบริ่งที่ติดถนนใหญ่ ซึ่งมีข้อดีมากมายเลยที่คุณไม่ต้องรอ ตอนนี้นะครับ Niche Mono สุขุมวิทแบริ่งเขามีโปรโมชั่น One Price ทุกชั้นราคาเดียว สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทสำหรับ หนึ่ง ห้องนอน สามสิบสอง ตารางเมตร รีบลงทะเบียนและเลือกชั้นเลือกห้องเลือกวิวที่ชอบก่อนใครได้เลย
วันนี้โครงการเปิดต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศจริงแล้วนะคะ โดยสำนักงานขายจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ท่านใดที่สนใจโครงการเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
ให้ที่นี่ Niche Mono สุขุมวิทแบริ่งเป็น Life Charger ความลงตัวของพื้นที่การชาร์จชีวิตให้กับคุณกันนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ